มึงคิดว่ามึงเจ๋งมากหรือไงวะ กูจะใส่สับปะรดลงไปในพิซซ่าของมึง
หาอะไรหนาแกจะใส่สับปะรดลงไปในพิซซ่ากันเหรอไอ้จะขยี้อยู่ให้แล้ว ให้มันรู้สบ้างว่ามันไม่มีใครใส่หรอกโว้ย
ท่านสปิกแมนกลับถึงฐานบัญชาการใหญ่แล้ว แต่ได้รับบาดเจ็บแต่ตอนนี้สามารถสู้ได้ ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว
อะไรวะ ได้ แต่นี่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะเป๊ปเปอร์นี่เป็นไงบรรยายหน่อยเด้
อาหารไร้คุณภาพนี่หว่า
อ้าวชินี่
ไหนลองพูดอีกที อย่างนี้ต้องเผาทิ้ง
ซันเดวิสันอยู่ไหนจะตัวปัญหา ไม่มี โอ้ชิบหายแล้วเวลาจะหมด
เอาอาหารอะไรให้กูกินเอาอาหารให้กูกิน
โอ้ชิบหายแล้ว
ตายหาไปซะ แย่งอย่างเงี้ย
งั้นต้องเจอนี่พิซซ่ากล้องจากพิฆาต
ว้า ว โดไม่เห็นจะเก่งเลยแค่นี้เองกระจอกหมูหมู
กินทิ้งกินขวางอาหารไอ้ไม่ใช่ของเล่น
โอ้ ยอะไรเนี่ย
ไอ้หัวเราะแล้วไอ้จะกระทิ้งยี่อยู่ทิ้งแล้วอยู่เป็นชิ้นๆแล้วก็ขยี้อยู่ออกมา ลงมือกับลูกค้าแรกไปหน่อย ว่าขาดเลย จ่ายเงินด้วย
ไม่สิบิดหมด
จังหวะนี้แหละเชฟมันเจ็บตัวแล้วเรียกหน่วยอนามัยมาจัดการมันได้เลย
รับทราบครับท่าน
ขอโทษฉันไม่ใส่แล้วฉันไม่ใส่เอ้าไปได้ยังไงมัน
ที่จะไม่อายพักเลยหรือไง
ต้องกูไปแล้ว
มัมมี่
ฮ่าอยากได้ตังค์ใช่ไหมล่ะเอาบัตรเครดิตไปกิน
ไม่ไหวแล้วก็ไม่ได้
งั้นหน่วยอนามัยขอตรวจสอบทำความสะอาดเลยแล้วกันนะ เจาะเลย โอ้ยหักเลย
อย่าละใกล้ล่ามันถูกสุขาอนามัยมากเกินไปจับตัวมันกลับไปที่ฐาน
ได้นี่ก็สั่งกันจังเลย
เหลือแกคนเดียวแล้วสินะ
Mamma mia! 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 Mamma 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 mia! Mamma mia!